I T Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วง ไอ ที Tip ค่ะ จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวหลากหลายด้าน ไอ ที เลยค่ะ เช่น สาระความรู้ กฎหมาย คำศัพท์ค่ะ และวันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วง ไอ ที Tip ในวันนี้นะคะ เราไปดูเทคนิคการแต่งหน้าให้สวยงามมากขึ้นกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เมื่อเราเปิดภาพขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็อยากจะทำให้ภาพโดยรวมนะคะ ใสสว่างขึ้นก่อนนะคะ เราก็ไปที่เครื่องมือนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เครื่องมือ Move Tool นะคะ เพื่อจะพร้อมไปคลิกเมนูบาร์ต่างๆนะคะ เราก็ไปที่เมนูที่ชื่อว่า Image นะคะแล้วเราก็ไปที่บรรทัดที่สองนี้เลยนะคะ Adjustments นะคะ แล้วก็ไปที่ Brightness and Contrast นะคะ ก็ไปคลิกที่ตรงนี้นะคะ แถบหน้าต่างเล็กๆนี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นนะคะ เป็น Brightness Contrast นะคะ ทั้งสองเครื่องมือนี้จะทำงานที่ควบคู่กันไป ลองดูนะคะ ถ้าดิฉันคลิกนะคะ ลากแถบบาร์นี้ไปในเครื่องหมายบวกคือไปทางขวานะคะ ก็จะสังเกตว่าภาพนั้นเนี่ยก็จะสว่างขึ้นนะคะ แต่ว่าจะซีดๆเพราะนั้นเนี่ยทางบรรทัดล่างเนี่ยนะคะ ถ้าเราลากไปด้วยเนี่ย มันก็จะสีมันก็จะไปคู่กัน ตรงนี้นะคะ ก็ดูเรื่องของความเหมาะสมนะคะ ว่าถ้าเราลากไปจนสุดมันก็จะซีดไปเห็นไหมคะ มันก็จะไม่มีเนื้อหน้าอยู่เลยเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นกราฟิกไป ก็เอาสักบวก ยี่สิบ นะคะ ข้างบน contrast ก็จะเป็น สิบห้านะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ ดูความพอดีให้คลิกโอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ภาพรวมนะคะ ลองคลิกดูตั้งแต่แรกนะคะ แรกก็จะมืดอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอเราทำแล้วมันก็จะสว่างมากขึ้น ที่เห็นภาพอาจจะแตกนิดนึงเพราะว่าขยายดูเยอะหน่อยนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าภาพนี้เนี่ยนะคะดูตรงคิ้วเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะแต่งให้มันเป็นเส้นขึ้นนะคะ ก็เราก็ขยายขึ้นมานะคะ ขยายเราไปที่ Navigator ตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะให้สีของเนื้อนะคะ มาแปะทับคิ้ว เพราะว่าคิ้วเนี่ยจะได้เป็นเส้น ตรงนี้จะได้เป็นเนื้อเหมือนกับคนกันคิ้วนะคะ มาที่เครื่องมือสแตมป์ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ Clone Stamp นะคะ เนี่ยเมื่อเราเลือกเครื่องมือแล้วหัวภูกันนะคะ หรือหัวสแตมป์มันก็จะมาปรากฏตรงนี้ แต่ว่ามันใหญ่มากเห็นไหมคะ ทับลูกตาเราก็ไปลดก่อนนะคะ ลดเปอร์เซ็นต์มันลงมานะคะ แล้วก็มาเทียบดูว่ามันพอดีหรือยัง อ่ะดิฉันใช้ประมาณไซส์ประมาณ สิบสาม วิธีการนะคะก็คือเมื่อเราเลือกเครื่องมือนี้มาแล้วเนี่ยนะคะ แล้วเราก็เลือกไซส์ของ หัวสแตมป์แล้วนะคะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ที่ฉันไว้ที่ร้อยเลยเพราะว่าอยากจะให้เนื้อมันทับมิดเลยนะคะ ไม่ไม่เอาแบบบางๆ ให้นะคะกดปุ่ม alternate แล้วเนี่ยจะเห็นว่าหัวของสแตมป์ มันจะเปลี่ยนเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนเป้าธนูนะคะอ่ะมันหมายความว่าถ้าเราคลิก ตรงไหนเนี่ยมันก็จะไปสแตมป์เป็นเหมือนกับตรายางอะนะคะ ก็สแตมป์นะคะปั๊มตรงนี้ฉันจะเอาเนื้อตรงนี้ไปใช้ทับคิ้วนะฉันก็สแตมป์ตรงช่วงนี้ ก็คือคลิกเมาส์นั่นเองนะคะ กด alternate ไว้แล้วก็คลิกเมาส์นะมาคลิกทับทับคิ้ว ก็จะเห็นว่าเนื้อที่สแตมป์เนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ไปปล่อยทับคิ้วนะคะ ไอ้เนื้อตรงนี้มันก็จะไปทับมันเหมือนกับสแตมป์ไปปั๊มปั๊มปั๊มแปะไว้นะคะ นะพอสแตมป์เสร็จก็เอาหัวสแตมป์นะคะไปวาง เนื้อมันก็จะไปทับ ทุกครั้งที่คุณจะสแตมป์ตรงไหนนะคะเอาจะเอาสีตรงไหนไปใช้เนี่ยคุณก็กด alternate นี่ก็จะเห็นว่าเป็นรูปคิ้ว คิ้วที่ถูกกันแล้วเพราะเราเอาสีเนื้อ สีตรงนี้ไปแปะ นะคะ ก็จะสวยขึ้นเห็นไหมคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าเอาหัวสแตมป์ไปวางไว้ที่สีที่เราต้องการนะคะ ดิฉันต้องการสีเนื้อก็ กด alternate ไว้แล้วก็เอาไปแปะ ก็จะเห็นว่าคิ้วนั้นก็ได้ถูกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่นุ้ยเหลืออีกสองนาทีนะ
อือฮึ ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการสแตมป์นั่นเองนะคะ ส่วนใต้ตาเรามาดูบ้างนะคะ นี่มีถุงใต้ตาเยอะมากๆนะคะ ก็เราก็ใช้วิธีสแตมป์ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ดิฉันลองเลือกสีที่มันใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะเลือกสีประมาณแถวๆนี้นะคะลองดู สีที่ใกล้เคียงกันนะคะ ถ้าเกิดคุณไปเอาสีที่ต่างกันมากเนี่ยมันก็จะหลอกมากเลยนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างสองข้างนะคะ อ่ะลองทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ใช้เครื่องมือสแตมป์นี่เหมือนเดิมนะคะอ่ะดิฉันจะสแตมป์แถวๆนี้สแตมป์แล้วก็ปล่อยนะคะ คลิกเมาส์ปล่อยสี ทีนี้ถ้าอยากให้มันมีความเนียนนะคะ ก็เราก็ไปที่เครื่องมือ ที่ชื่อว่า Blur นะคะ Blur Tool ตรงนี้นะคะ เป็นรูปหยดน้ำนะคะ เราก็ไปเลือกไซส์เหมือนเดิม เราก็เอามา สไลด์นะคะ อันนี้เดี๋ยวมันมากไป เดี๋ยวเอาไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะคะ เอาสักเปอร์เซ็นต์น้อยๆหน่อย จะได้ไม่หลอกมาก เบลอตรงนี้ก็ทำให้มันแบบ เนื้อกลืนกันมากขึ้น ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านางแบบของเราก็สวยขึ้น เราลองมาย่อดูนะคะ เห็นไหมคะ คิ้วนะคะก็เป็นระเบียบ แล้วก็ถุงใต้ตาก็หายไป เดี๋ยวจะให้ดูภาพ ภาพเปรียบเทียบนะคะ อันนี้เราก็เซฟไว้ได้ เซฟไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพเปรียบเทียบ ก่อนใช่ไหมคะ นี่ before นะคะ คิ้วหนาตาเป็นถุง ว่า after ก็ หลังจากแต่งแล้วก็จะ ดูดีขึ้นแน่นอนนะคะอ่ะอันนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ไปตกแต่งภาพได้ค่ะ วันนี้เทคนิคของการตกแต่งภาพนะคะ ในเรื่องของสแตมป์ นะเครื่องมือสแตมป์แล้วก็เบลอนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ